ได้เวลาของการลงทุนในตลาดอนุพันธ์สำหรับภาคบ่ายวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราตรวจสอบกันหน่อยค่ะ กลยุทธ์ในการเข้าลงทุนนะคะ Set 50 Index Futures ตอนนี้เห็นว่าชนกับแนวต้านแล้วนะคะ ขึ้นไปยืนเหนือ 1,030 จุดได้ ต่อจากนี้กลยุทธ์จะเปิดฝั่งไหนถึงจะเหมาะสมนะคะ รวมถึงทองคำค่ะ ล่าสุดนี้ Gold Spot นะคะ ลงไปทดสอบใกล้ๆ 1,185 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ จะเป็นจังหวะของการเข้าไปสะสมฝั่งซื้อแล้วหรือยังนะคะ พูดคุยกันค่ะกับคุณพรรณงาม อารยวุฒินะคะ จาก Classic Gold Futures ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพรรณงามคะ
สวัสดีค่ะคุณชุติมา
ค่ะดูเหมือนว่าวันนี้นะคะในช่วงที่ก่อนเปิดตลาดบ่าย หรือว่าในช่วงที่ตลาด TFEX เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการเปิดตลาดไปประเมินที่ตัวภาพ Set 50 Index Futures หน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะดัชนีเนี่ยขึ้นมายืนเหนือ 1,033 จุดแล้ว โอกาสต่อจากนี้จะเป็นยังไงคะ เพราะว่าดูจากเทคนิคเห็น Classic Gold Futures ก็มีประเมินเอาไว้ว่าน่าจะปรับตัวลดลงต่อนะคะ
ค่ะสำหรับSET50 นะคะเราก็มองว่าเมื่อเช้าเราก็มองว่าถ้าไม่หลุด 1,020 จุดเนี่ยก็ยังจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ก็ให้สะสม
ค่ะ
long นะคะ แล้วก็เมื่อเช้ามีการดีดตัวขึ้นมานะคะถ้าเป็น SET50 ก็อยู่ที่บริเวณ 1,030 จุดนะคะที่ปิดไปเมื่อเช้านี้เราก็มองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ
ค่ะ อืม
แนวต้านแรกก็อยู่ที่ 1,034 จุดแล้วก็ถัดมา 1,038 จุดนะคะ
ค่ะ
ส่วนแนวรับก็คือ 1,020 แล้วก็ 1,013 จุดนะคะส่วน SET50 Series M 15 นะคะแนวต้านอยู่ที่ 1,036 แล้วก็ 1,042 นะคะส่วนแนวรับอยู่ที่ 1,025 แล้วก็ 1,022 ค่ะ
ค่ะ ถ้าดูจากบริเวณแนวต้านนะคะของตัว Index Future นะคะตัว Set 50 เนี่ยค่ะ 1,000 กับอีกสัก 34 หรือว่า 38 จุด ตรงนี้ถ้าขึ้นไปยังไม่ผ่าน แนะนำกลยุทธ์เป็นแบบไหนคะ หรือว่ายังคงให้เป็นการเปิดลองแล้วก็รอผ่านขึ้นไปทีละระดับอะค่ะ
ค่ะยังเป็นแนวโน้มยังเป็นการรักษาแนวโน้มขาขึ้นไว้ได้นะคะเราก็ยังเน้นให้ถือลองต่อนะคะ
คีย์ได้สำคัญที่นักลงทุนยังต้องตามดูหรือว่าเป็นประเด็นที่ยังคงหนุนตัวของดัชนี Set 50 Futures นี่คืออะไรคะ
ก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจที่ของไทยประกาศนะคะอย่างเช่นในวันศุกร์นี้ก็มี ทุนสำรองระหว่างประเทศนะคะแล้วก็วันในสัปดาห์หน้าก็มีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะคะวันที่ 28 29 ก็เป็นการกำหนด อัตราดอกเบี้ยนโยบายของทางด้านแบงก์ชาตินะคะคณะ
อืม
กนง.นะคะแล้วก็วันที่ 30 ก็มีตัวเลขยอดนำเข้าส่งออกดุลการค้าดุลบัญชีเดินสะพัดนะคะซึ่งในสัปดาห์หน้านอกจากกนง.จะพิจารณาในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยแล้วนะคะก็มีการคาดการณ์กันว่าอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาอันนี้ก็จะช่วยทำให้
ค่ะ
ในตัวของเซ็ตเนี่ยSET50 นะคะสามารถที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะแล้วก็ในสัปดาห์หน้า
อืม
ในด้านของต่างประเทศเนี่ยวันที่ 28 29 ก็มีการประชุม FOMC ด้วยนะคะ
ค่ะก็น่าจะเป็นตัวที่หนุนให้ดัชนีปรับตัวบวกขึ้นไปได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนความเสี่ยง พื้นฐานมีไหมคะเรื่องของความเสี่ยงจุดที่ยังไม่สามารถที่จะปรับตัวลดลงต่ำกว่านี้ได้เป็นจุดไหนคะ
สำหรับ ในเรื่องของความเสี่ยงนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะก็คือดาวโจนส์ก็มีความผันผวนอยู่พอสมควรนะคะในช่วงที่ผ่านๆมานะคะซึ่งการปรับตัวขึ้นลงแรงๆของดาวโจนส์นี่ก็ทำให้เซ็ต50แล้วก็ตลาดหุ้นเอเชียก็ปรับตัว
ค่ะ
ผันผวนตามไปด้วยค่ะ
ค่ะก็อาจจะต้องไปดูตลาดของสหรัฐด้วยนะคะสำหรับตัวของตลาดหุ้นโดยรวมนะคะส่วนทองคำราคาตอนนี้ค่ะราคาสปอตนะคะเห็นล่าสุดนี้ขยับลดลงมาต่อนะคะยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อจากนี้ได้ไหมคะเพราะว่าถ้าไปดูจากตัวเลขบ้านมือสองของสหรัฐนี่ก็ปรับตัวดีขึ้นมาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะก็คือทองคำหลุดแนวรับ 1,190 ลงมาก็ส่งสัญญาณเป็นลบแล้วนะคะเราก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงได้ต่อนะคะแนวรับแรกอยู่ที่
ค่ะ
1,180 แล้วก็ถัดมา 1,170 นะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,190 แล้วก็ 1,200 นะคะถ้าเป็น Gold Future Series J 15 แนวรับอยู่ที่ 18,140 แล้วถัดมา 17,980 นะคะส่วนแนวต้าน 18,300 แล้วก็ 18,460 เราก็ให้นักลงทุนเน้นการเปิด short เมื่อดีดตัวขึ้นนะคะส่วนประเด็นลบๆเกี่ยวกับ ทองคำก็คือ
ค่ะ
ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีนะคะโดยเฉพาะในตัวเลขของตลาดที่อยู่อาศัยของสหรัฐในช่วงนี้เนี่ย ก็ออกมาค่อนข้างดีต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขที่อาจจะออกมาไม่ค่อยดีนักนะคะก็จะเป็นพวก ทางด้านภาคการผลิตนะคะที่อาจจะมีสลับที่ออกมาไม่ดีถ้าว่ามีตัวเลขที่ออกมาไม่ดีอันนี้ก็จะช่วย หนุนราคาทองคำได้บ้างหรือว่าไม่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยลดลงแรงมากนักนะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็จะมียอดขายบ้านใหม่ออกมานะคะซึ่งก็อาจจะออกมาดีต่อเนื่องก็ยังดูว่าน่าจะกระทบในด้านลบกับราคาทองคำอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าจะไปคือเน้นน้ำหนักคือไปดูตัวเลขอย่างตัวเลขอสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐที่ออกมาถ้าดีคือตอนนี้ราคาทองคำมีโอกาสที่จะลงไปอีกถ้านักลงทุนที่เป็นทองคำแท่งยังคงสะสมซื้อได้ไหมคะ
สำหรับนักลงทุนที่เป็นทองคำแท่งขอให้รอดูก่อนนะคะเพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยยังเป็นขาลงอยู่นะคะแล้วก็ต้องรอดูแนวรับบริเวณ 1,180 1,170 ก่อนนะคะว่าจะรับอยู่ไหมนะคะถ้ารับไม่อยู่เนี่ยมันจะมีโอกาสลงได้อีกนะคะ 1,160 1,150 นะคะ
ค่ะอันนี้
ก็คือต้องรอดูให้
ค่ะ
ว่า ในช่วงขาลงรอบนี้เนี่ยจะจบที่บริเวณไหนนะคะ
ค่ะแสดงว่ายังไม่ได้มีที่สิ้นสุดของมันใช่ไหมคะว่าขาลงจะไปอยู่ที่ไหนแต่ว่าประเมินตามระดับที่เป็นแนวรับทางเทคนิคไว้ก่อน
ค่ะใช่ค่ะก็คือตอนนี้มันหลุดกรอบ 1,190 ลงมาแล้วนี่ก็แสดงว่าจะเป็นขาลงต่อในระยะสั้นนะคะแต่มอง แนวรับไว้ก็ ในช่วงนี้ดูว่าไม่น่าหลุด
ค่ะ
1,170 นะคะแต่ถ้าหลุดก็ มีโอกาสสูงที่จะลง ไปแถว 1,150 ค่ะ
ค่ะคุณพรรณงามคะ ถ้ามีโอกาสที่จะลงไปต่อคนที่ถือเอาไว้อยู่ณตอนนี้ล่ะคะคือถือไว้สักประมาณระดับใกล้ๆ 1,200 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ตรงนี้จะแนะนำยังไงสำหรับตัวที่เป็น Gold Futures เองหรือว่านักลงทุนที่เป็นทองคำแท่งเองอะค่ะ
สำหรับ Gold Future ก็คือถ้า หลุดบริเวณ 1,200 คือถ้าซื้อไว้ตั้งแต่ 1,200 เนี่ยก็คือต้องเปลี่ยน
ค่ะ
ปิดสถานะลองนะคะแล้วก็ต้องเปิด short แล้วนะคะก็คือในช่วงของการดีดตัวขึ้นจะเป็นจังหวะที่เปิด short นะคะส่วนนักลงทุนที่เป็นทองคำแท่งถือทองคำแท่งเนี่ยในช่วงนี้เนื่องจากว่าตลาดทองเป็นขาลงนะคะ
ค่ะ
นักลงทุนอาจจะต้องขายทองบางส่วนนะคะแล้วก็อาจจะมาเล่น Gold Future เพื่อที่จะทำกำไรในช่วงขาลงนะคะเพราะว่าถ้าเป็นช่วงขาลงเนี่ยเราสามารถที่จะเปิด short ได้แล้วก็ทำกำไรในช่วงขาลงได้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะสำหรับช่วงบ่ายวันนี้ขอบคุณคุณพรรณงามเท่านี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพรรณงาม อารยวุฒินะคะจาก Classic Gold Futures ค่ะคำแนะนำในการลงทุนนะคะสำหรับภาคบ่ายวันนี้ Set 50 Day Futures ตอนนี้เปิดตลาดมาแล้วด้วยนะคะสำหรับสัญญาณของ Futures ตอนนี้ค่ะยังคงเห็นการปรับขยับขึ้นมาได้อีกเล็กน้อยนะคะหลังจากเมื่อเช้านี้ปรับตัวขยับขึ้นไปเหนือ 1,033 จุดนะคะโดยทาง Classic Gold Futures ค่ะให้กรอบที่เป็นแนวต้านเอาไว้ 2 ระดับ 1,034 จุดนะคะและอีกที่หนึ่งก็จะเป็น 1,038 จุดค่ะโดยยังคงให้ทดสอบบริเวณสักประมาณ 1,034 จุดอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าถ้าผ่านขึ้นไปได้มีโอกาสขึ้นไปได้อีกนิดนึงคือ 1,038 จุดนะคะส่วนแนวรับนะคะให้ไว้ 2 ระดับด้วยเช่นกันนะคะระดับที่ยังคงเข้าไปสะสมฝั่งซื้อได้คือ 1,025 และ 1,023 จุดค่ะ และการลงทุนในทองคำเองนะคะ ตอนนี้ราคานี่หลุดแนวรับแนวต้านนะคะคือ 1,190 เมื่อหลุดลงมาแล้ว จังหวะแบบนี้คือเทรนขาลงที่ย้ำกรอบค่อนข้างชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าถ้านักลงทุนที่ต้องการเข้าซื้อขายช่วงนี้ที่เป็นทองคำแท่งนะคะ อาจจะต้องรอดูสถานะไปก่อน เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าจะไปสิ้นสุดแนวไหนนะคะ แต่ว่าให้แนวรับทางเทคนิคเอาไว้เบื้องต้น 1,180 และ 1,170 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ ส่วนแนวต้านนะคะให้เอาไว้สำหรับการเปิด short position สำหรับนักลงทุนที่เป็น gold futures หรือว่าเล่นสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะคะ 1,190 และ 1,200 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ เปิด short แล้วค่อยกลับมารับอีกครั้งหนึ่งนะคะ บริเวณแนวรับต่ำที่สุดที่ 1,170 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ